คุณเคยต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณเฝ้ามอง ที่รู้ว่าคุณกำลังมองมันอยู่ไหมครับ และจะทำอย่างไรเมื่อห้องที่คุณใช้ซ่อนตัวอยู่ มีกล้องวงจรปิดที่มองไม่เห็นกำลังจับภาพคุณอยู่ตลอดเวลา ในห้องควบคุมเล็กๆ บนตึกสำนักงานเก่าแห่งหนึ่ง ชัย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย นั่งเฝ้ามอนิเตอร์เรียงราย10กว่าจอ ทุกจอแสดงภาพจากกล้องที่ติดอยู่ทั่วอาคาร ลานจอดรถ ทางเดินที่ว่างเปล่า ห้องประชุมเก่าที่ถูกปิดตาย และห้องเก็บของใต้ดินที่ไม่มีใครใช้มานานหลายปี คืนหนึ่ง เวลาราวตี 2จอภาพช่องที่ 7กระพริบเบาๆ เป็นสัญญาณของการรบกวนคลื่นไฟฟ้า ก่อนภาพจะนิ่งกลับมาเป็นปกติ เขาเห็นเงาร่างของใครบางคน เดินผ่านโถงชั้นสี่เงาที่ดูสูงและผอมเพรียว ทั้งที่เวลานั้นไม่มีพนักงานคนไหนอยู่เลย ชัยหยิบวิทยุขึ้นมาเรียกมนัสเพื่อนยามอีกคนให้ขึ้นไปดู ชายหนุ่มขมวดคิ้วก่อนหันกลับไปที่จอ ภาพจากจอมกล้องเดิมยังคงแสดงให้เห็นร่างนั้น ยืนอยู่กลางทางเดิน และที่น่าขนลุกคือ มันมองตรงมาทางกล้อง ราวกับรู้ว่าชัยกำลังมองมันอยู่ ร่างซีดขาวเหมือนภาพซ้อนที่ถูกบันทึกซ้ำๆ ใบหน้าเบลอแต่เหมือนมีแววตาคู่หนึ่งจ้องกลับมาอย่างตั้งใจ จ้องมองลึกเข้ามาในห้องควบคุม เขารีบกรอเทปย้อนหลังเพื่อดูว่ามันโผล่มาตั้งแต่เมื่อใด สิ่งที่เห็นยิ่งทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ในภาพจากเทปก่อนหน้า ร่างนั้นยืนอยู่หลังเก้าอี้ของเขาเอง ยืนอยู่ด้านหลังเขาที่ในเวลานั้นเขากำลังนั่งอยู่ ร่างที่ยิ้มอย่างแผ่วเบา ชัยหันควับไปมองด้านหลังเก้าอี้ ว่างเปล่า มีเพียงผนังสีเทา เขาเหงื่อแตก เขากลืนน้ำลาย ขยับตัวช้าๆ กลับมาที่จอ ทุกกล้องทั่วอาคารเริ่มมีเงาปรากฏขึ้น ทีละช่อง ทีละช่อง บางร่างเดินช้าๆ บางร่างยืนนิ่งอยู่มุมห้อง ทุกสายตามองตรงมาที่ห้องควบคุม เหมือนพวกเขาตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของเขา ไฟในห้องเริ่มกระพริบทีๆ จอภาพสั่นเบาๆ เสียงสัญญาณรบกวนดังขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งระบบ เป็นเสียงวีดที่ดังแสบแก้วหู เขาพยายามดึงปลั๊กกล้องออก แต่ภาพยังไม่ดับ กลับกลายเป็นภาพของห้องควบคุมเอง ที่มีกล้องอีกตัวกำลังจับภาพอยู่ กล้องที่มองไม่เห็นกำลังถ่ายทอดสดสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องควบคุม ในจอนั้น เขาเห็นตัวเองกำลังยืนอยู่ตรงหน้าจอ แต่แล้วคนในจอนั้นก็หันมาช้าๆ มองมาทางเขา แล้วยิ้มให้ รอยยิ้มที่ชวนขนหัวลุก จากนั้นจอภาพทั้งหมดดับสนิท เหลือเพียงความมืดมิด และเสียงหึ่งหึ่งของเครื่องควบคุม ชัยยืนนิ่งอยู่ในความมืด ความหวาดกลัวเข้าครอบงำจนเขาไม่กล้าขยับ เหลือเพียงเงาของชายคนหนึ่งสะท้อนอยู่บนกระจกหน้าจอ เงาที่ไม่ได้มาจากแสงไฟในห้อง เงาที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาเอง เช้าวันรุ่งขึ้น ครูเวรพบว่าประตูห้องควบคุมถูกเปิดค้างไว้ ชัยหายตัวไป แต่จอภาพช่องที่ 7 กลับเปิดอยู่ และแสดงภาพทางเดินชั้น 4 ที่ว่างเปล่า มีเพียงเงาของชายคนหนึ่ง ยืนนิ่งอยู่กลางทางเดิน มองตรงมาที่กล้อง คุณคิดว่า ชัยได้ถูกแทนที่ด้วยเงาที่เขาใฝ่มองแล้วหรือไม่ และใครคือคนที่ยืนอยู่หลังเก้าอี้ของเขา ที่ตอนนี้ได้เข้ามาควบคุมดวงตาทุกดวงในอาคารแห่งนี้